สวัสดีสมาชิกเพจหางานนะครับ เช้าของวันอาทิตย์วันนี้มีงานมาฝากกันช่วงเช้านะครับ7โมงเช้า เราไม่เจอไลฟ์สดนะครับ เราไลฟ์สดช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ตอนเที่ยงนะครับ เราจะไลฟ์สดให้ทั้งที่เพจ Facebook แล้วก็ที่ YouTube ส่วนวันนี้ถ้าคุณอยู่ที่ YouTube นะครับ ปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆ ที่ YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนที่เพจ Facebook มีกดถูกใจได้นะครับ กดถูกใจกดติดตามได้ทั้ง 2 ช่องทางนะ ทั้ง YouTube และเพจ Facebook นะครับ ไปดูงานนี้จาก แมคโดนัลด์ครับ ด่วนครับ รับสมัครตำแหน่งพนักงานประจำนะครับ ที่ร้านแมคโดนัลด์สาขาโรบินสันศรีราชา 3 อัตราครับ คุณสมบัติเพศชายอายุ 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ซื่อสัตย์ขยันอดทนครับ ทำงานรวดเร็วนะครับ สามารถทำงานวันเสาร์อาทิตย์ได้ และวันนักขัตฤกษ์ได้จะพิจารณาเป็นพิเศษครับ สามารถทำงานเป็นผลัดเป็นกะได้นะครับ ลักษณะงานเป็นงานยืน ทำอาหารในครัว หากสนใจวิ่งส่งอาหาร Delivery ด้วยนะครับ ก็มีค่ารอบให้ มีค่าตอบแทนให้เพิ่มเติมให้นะครับ งานมี 2 รอบครับ รอบเช้าและรอบบ่าย เลิกไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่ง หากมีรถจักรยานยนต์ส่วนตัว และมีใบขับขี่จะพิจารณาเป็นพิเศษเช่นกันนะครับ ถ้าคุณสนใจติดต่อพี่ทรายครับ หมายเลข 063 1ประธานอภัย 063 446 6884 นะครับ 063 446 6884 นะครับ หรือว่ากรอกใบสมัครได้ที่สาขานะครับ แมคโดนัลด์สาขาโรบินสันศรีราชานะครับ มีงานมาฝากกันแบบนี้นะครับ ช่องทางอีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงฮะ เว็บไซต์ครับ www.2019job.com นะครับ อันนี้ก็เป็นที่เว็บไซต์ 3 ช่องทางหลักๆ ที่เราจะอัปเดตงานให้คุณนะครับ อย่างที่บอกไปมี YouTube กดติดตามได้นะครับ เพจ Facebook กดถูกใจได้ครับ ส่วนเว็บไซต์ 2019job.com ก็คือคุณสามารถเข้าไปหางานเพิ่มเติมได้นะครับ มีงานเพิ่มเติมให้นะครับ อย่างเช่นรับสมัครช่างไฟฟ้านะครับ รับสมัครพนักงานขับรถและเด็กรถ คู่สามีภรรยาทำได้ รับสมัครพนักงานทำความสะอาดห้องพัก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเพิ่มเติมให้ที่เว็บไซต์ คุณเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ขอให้คุณได้งานนะครับ หรือว่านายจ้างต้องการรับสมัครพนักงาน และต้องการให้เราเป็นสื่อกลางให้ ติดต่อเข้ามาได้เรายินดีนะครับ สวัสดีครับ